คุณพร้อมจะจ่ายเงินเท่าไรเพื่อการยังรู้อนาคตที่สําคัญกว่าก็คือคุณจะสร้างประโยชน์อะไรได้หรือไม่ถ้าคุณล่วงรู้อนาคตได้หรือคุณเพียงแค่จะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปหุ้นที่น่าจะขายออกไปที่ดินที่น่าจะซื้อไว้หรือโอกาสที่น่าจะขวยคว้าไว้แต่คุณก็ปล่อยมันหลุดมือไปแล้วอีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสดีๆมาให้คุณอีกครั้งนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณลองมาดูสิ่งต่อไปนี้ ในทุกๆทศวรรษจะมีสิ่งใหม่ๆที่พลิกโฉมหน้าของยุคเกิดขึ้นในช่วงปี70เป็นยุคของเตาไมโครวเวฟช่วงปี80เป็นยุคของเครื่องเล่นวิดีโอเทปส่วนในยุค90เป็นยุคแห่งคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตคนที่ควไค้โอกาสที่มีในปี80นไม่ได้ได้กลายเป็นเศรษฐีต่อมาส่วนคนที่ใช้โอกาสในยุค90สร้างธุรกิจอย่างถูกต้องสามารถเปลี่ยนตนเองเป็นมหาเศรษฐีได้แล้วคุณคิดว่ามีโอกาสอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ในหนังสือชื่อ The n e t r i l l i o n ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งเขียนโดยนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง Paulsen Pulitzer ได้กล่าวไว้ว่าภายในปี2010อุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพซึ่งจะเป็นอุตสาหกรรมที่ทําให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นชะลอความแกช่ชราและเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคภยัยจะทาเงินเพิ่มขึ้นให้เศรษฐกิจของสหรัฐได้ถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐเมื่อดูจากข้อมูลแล้วยอดขายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพเมื่อสองทศวรรษก่อนแทบจะไม่มีเลยแต่ในวันนี้มันมีมูลค่าถึงประมาณ2ส แสนล้านเห,หรียญสหรัฐต่อปีเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาณวันนี้มีมูลค่า2แสนล้านภายในปี2010มูลค่ารวมจะพุ่งขึ้นเป็น1ล <c oughs> ้านล้านเหรียญเน่นหมายถึงการเจริญเติบโตถึง500%อะไรเป็นปัจจัยต่อการเติบโตอย่างน่าอาศัศจรรย์ใจนี้ ด้วยคำคำนี้เบบ y ้บูมเมอร์สซึ่งเป็นคำที่เรารู้จักกันมากว่า20ปีและเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจมากกว่า20ปีเป็นชุงที่เหมาะสมที่สุดเพราะขณะน,นี้คนกลุ่มนี้มีอายุอยู่ในช่วง37-55ปีมีไรายได้ในระดับสูงมีเงินและมีอำนาจการซื้อที่สูงกลุ่มเบบ y ้บูมเมอร์สส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีบ้านมีรถยนต์มีคอมพิวเตอร์และใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลายมูลค่าทรัพย์สินของเขาเรานี้รวมแล้วสูงถึง5ล้านล้านเหรียญ ึงแม้กลุ่มเบบี้บูมเมอร์จะมีจำนวนเพียง30%ของประชากรทั้งหมดแต่ก่อสร้างมูลค่าถึง50%ของผลผลิตมวลรวมชาติที่สำคัญไปกว่านั้นเขาจะเป็นกลุ่มคนที่เพิ่มปริมาณการใช้จ่ายอีกหนึ่งล้านล้านเหรียญรวมกับ5ล้านล้านเหรียญเดิมเพียงเพื่อหาสิ่งที่นอกเหนือไปจากบ้านรถคอนโดรหรือคอมพิวเตอร์นั่นคือเขาจะสแสวงหาความเป็นหนุ่มสาวชะลอความแก่ชราสุขภาพที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะพลิกโฉมหน้าธุรกิจอีกครั้ง กลุ่มเบบี้บูมเมอร์ในสหรัฐจะใช้จ่ายในบริการด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นจาก200ล้านเหรียญในวันนี้ไปเป็นถึง1ล้านล้านเหรียญในอีก10ปีข้างหน้า1ล้านล้านเหรียญนั่นหมายถึง2,700ล้านเหรียญต่อวันหรือ114ล้านเหรียญต่อชั่วโมงหรือ1 9 0 0น0 0 0 0 0เหรียญต่อนาทีโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่มองเห็นสำหรับผู้ที่ไขว้คว้า แล้วเราจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้อย่างไรเรามีทางเลือกอยู่4ทาง 1. โดยเป็นผู้ประกอบการ 2. โดยเป็นผู้ผลิต 3. เป็นผู้ค้าปลีกหรือ4เป็นผู้จัดจำหน่ายผู้ประกอบการเช่นแพทย์สถานกายภาพบำบัดสถานบำบัดด้วยการแพทย์ทางเลือกซึ่งจะมีความต้องการมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าคุณสามารถที่จะมีโอกาสได้ศึกษาแพทย์มาก่อนหรือสามารถแข่งขันกับบริษัทประกันได้และถ้าคุณเต็มใจที่จะใช้เวลาของคุณแลกเงินการเป็นผู้ผลิตก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งถ้าคุณมีเงินหลา,ลายล้านเพื่อลงทุนสร้างโรงงานจดทะเบียนและการขนส่งการค้าผลิตก็นับเป็นโอกาสที่ดีถ้าคุณเต็มใจใจ่ายค่าเป็นชายได้คุณทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ได้จ่ายค่าโฆษณาสินค้าคงคลังและแก้ปัญหาเรื่องลูกจ้างได้มาถึงการจัดจาหน่ายเราพบว่าบุคคลผู้ประสบความสําเร็จอย่างยิ่งในสามทศวรรษที่ผ่านมาล้วนเป็นผู้ที่ คลทางใหม่ที่ดีขึ้นในการพระจายสินค้ามากกว่าที่จะพาะพิธีผลิตที่ดีขึ้นบุคคลอย่างแซมวอร์ตันแห่งวอลมาร์ทเฟรดสมิธแห่ง Federal Express ซ์เพ b สเจฟฟ์เบซอสแห่งอเมซอนดอทคอมและสิ่งที่เหมือนกันของทั้ง3าคนก็คือเขาเป็นผู้จัดจำหน่าย แต่วอลตันและสมิธก็พบวิธีใหม่ในการกระจายสินค้าที่ผู้บริโภครู้จักและมีความต้องการอยู่แล้วส่วนมหาเศรษฐีในศตวรรษที่21นั้นส่วนหนึ่งกำลังให้ความรู้ผู้บริโภคเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และช่องทางการจัดจำหน่ายแบบใหม่อยู่เราเรียกมันว่าธุรกิจที่มีสป e ดออฟ t อ p ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าการจัดจำหน่ายที่ดีกว่าโอกาสที่ดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่มเบบี้บูมเมอร์สจำนวน78ล้านคนหมายถึงกำลังซื้อกว่า1ล้านล้านเหรียญเขาเหล่านั้นต้องการใช้ชีวิตอย่างมีสีสันและเขาก็นิยมที่จะขับรถสปอร์ตเขาต้องการคงความเป็นหนุ่มสาวและพร้อมที่จะแลกแทบทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความอ่อนวัยมีสุขภาพดีและมีพลังกลุ่มเบบี้บูมเมอร์สจะใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในบริการเพื่อสุขภาพจากประมาณสองแสนล้านเหรียญในวันนี้เป็น1ล้านล้านเหรียญต่อปีในอีก10ปีข้างหน้าคุณพร้อมหรือ,อยัง ผู้ที่มอบซีดีนี้ให้แก่คุณคือผู้ที่สามารถแนะนำธุรกิจการจัดจำหน่ายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงและผ่านการพิสูจน์มาแล้วให้กับคุณได้ระบบธุรกิจที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการใช้เวลาว่างของคุณโดยไม่ต้องลงทุนมากมายปราศจากปัญหาเรื่องลูกจ้างและปราศจากปัญหาในการเป็นเจ้าของธุรกิจแบบเดิมธุรกิจที่ทำให้เวลาว่างของคุณแต่อาจหมายถึงผลตอบแทนตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงแสนบาทหรือมากกว่าและจากการที่ธุรกิจนี้จัดเป็นธุรกิจที่ทำได้ ได้จากที่บ้านของคุณคุณจึงได้รับประโยชน์ด้านภาษีอีกมากมายสมมุติว่านี่คือปี1 9 8 2ปีที่บิลเกตลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และต่อมาเขาก็ร่ำรวยมหาศาลจากการเติบโตอย่างมหาศาลของตลาดคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันแล้วคุณหลักคิดที่จะทำอะไรอตอนนี้แซมบอร์ตันเริ่มต้นสร้างวอร์ดมาร์ทเมื่อตอนที่เขาอายุ40ปีและได้กลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกเมื่อเขาอายุได้61แล้วคุณจะรีรออะไรอีก หลังจากคุณได้ชม c ีดีนี้แล้วหากคุณปล่อยโอกาสผ่านไปโดยไม่ได้สนใจนั่นเป็นข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ในวันข้างหน้าถ้าลูกหลานของคุณถามคุณว่ามีโอกาสดีๆอะไรบ้างในยุคป,ปี2000คุณจะตอบเขาอย่างไรคุณจะอธิบายว่าคุณเข้าไปคว้าโอกาสแบบไหนและได้อะไรบ้างหรือเพียงจะบอกเขาว่าคุณพลาดไปได้อย่างไรสถิติจากข้อมูลจริงแนวโน้มที่เป็นจริงและช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด อีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ผ่านมาหาคุณอีกครั้งไม่ว่าอย่างไรก็ตามโปรดอย่าพลาดโอกาสในครั้งนี้